はい せーの สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แหม่ม MeganeMam นะคะ วันนี้แหม่มจะมาแต่งหน้าในลุคกระต่ายน้อยขี้อ้อนค่ะทุกคน ซึ่งลุคนี้นะคะจะเป็นลุคที่โทนไปทางสีชมพูเนาะ แล้วก็outfit แหม่มก็จะเป็นชมพูไปหมดเลยนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าลุคนี้แต่งไงไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่หน้าสดนะคะ ก่อนการแต่งหน้าทุกครั้งอย่าลืมทาลิปมันเพื่อบำรุงปากให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะ ต่อมาแหม่มจะใช้ primer เพื่อเป็นการเตรียมผิวก่อนลง Makeup ตัวนี้จะทำให้ผิวดูเรียบเนียน มีความ glow สวย ทาเข้าไปให้ทั่วหน้าเลยค่ะ อย่าลืมทาที่คอด้วยนะคะ ต่อมาลง base Makeup แหม่มใช้รองพื้นตัวโปรดตัวนี้ค่ะ คู่กับฟองน้ำ Daiso เหมือนเดิม ลงให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ต่อมาลงคอนซีลเลอร์ แหม่มทาตรงเส้นขอบใต้ตาแพนด้าค่ะ จากนั้นเซตทุกอย่างด้วยแป้งค่ะ ใช้แป้งปัดให้ทั่วหน้า และก็คอเลยค่ะ มาเขียนคิ้วกันค่ะ ปัดแป้งออกจากขนคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มเขียนคิ้วจากฐานได้เลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆเบนหัวคิ้วให้ฟุ้งเพื่อให้คิ้วดูเป็นธรรมชาติค่ะ ต่อมาปัดย้อมขนคิ้วด้วยมาสคาร่าคิ้วค่ะ มา contour สร้างมิติกันค่ะ ลงไปที่จมูกและกรอบหน้าได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป point Makeup ค่ะ แหม่มใช้ palette นี้ค่ะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนสุดนะคะ ลงไปเป็น base ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ จากนั้นใช้สีชมพูอ่อนสุดทาไปที่ใต้ตาค่ะ ต่อมาใช้blush on สีชมพูอ่อนทาไล่สีออกมาอีกทีค่ะ ต่อมาใช้pencil eyeliner ค่ะ แหม่มวาดจากหางตาก่อนนะคะ เพื่อเป็นการกะว่าเส้นอายไลเนอร์ของเรานั้นจะอยู่ประมาณไหน จากนั้นก็ค่อยวาดจากกลางตาไปที่หางตาค่ะ ส่วนตรงหัวตาแหม่มจะค่อยๆเติมอายไลเนอร์ให้ชิดโคนขนตามากที่สุดค่ะ ใช้liquid eyeliner เติมตรงส่วนหางตาให้คมขึ้นค่ะ จากนั้นใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลคู่กับแปรงหัวตัด กรีดเน้นย้ำไปที่เส้นขอบใต้ตาล่างค่ะ ต่อมาดัดขนตาค่ะ จากนั้นมา fix ขนตากันค่ะ ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างเลยนะคะ ตามด้วยมาสคาร่าสีน้ำตาลค่ะ แหม่มเพิ่มสีชมพูที่เข้มขึ้นมาหน่อยเข้าไปที่ใต้ตาค่ะ จากนั้นใช้ glitter สีพีชลงไปที่ใต้ตาล่างค่ะ ใครยังไม่ดูคลิปรีวิว glitter นี้แหม่มมีทำรีวิวไว้ลองเช็คดูได้นะคะ <laughs> เพิ่มสีขาวลงไปที่เดิมเลยค่ะ จากนั้นเราจะสร้างถุงใต้ตากันค่ะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนสุดทาเข้าไปที่ถุงใต้ตาของเรานะคะ ต่อมาปัดแก้มค่ะ ลงเข้าไปที่หน้าแก้มแล้วปัดเชื่อมขึ้นไปที่ใต้ตานะคะ ทาตรงปลายจมูกด้วยค่ะ สีเดียวไม่พอใช้อีกสีหนึ่งย้ำไปอีกรอบค่ะ ต่อมางานปากใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้นิ้วเกี่ยและเบนให้ฟุ้งค่ะ และทาเข้าไปอีก layer หนึ่งนะคะ จากนั้นลงต่อด้วย gloss เพื่อเพิ่มความวาวหน้าจุ๊บเข้าไปค่ะ ต่อมาแหม่มอยากเพิ่ม shimmer ตรงเปลือกตาบนเพื่อให้ตาบนดูไม่ matte เกินไปค่ะ เติมตรงหัวตานิดหน่อยค่ะ ต่อมาลงไฮไลท์ค่ะ ปัดเน้นไปที่ปลายจมูกเลยค่ะ เพราะเป็น point ของลุคนี้รองจากตานั่นเอง ปัดตรงส่วนที่เป็นจุดที่แสงตกกระทบนะคะ สุดท้ายเซตเครื่องสำอางทุกอย่างด้วย setting spray ค่ะ โอเค เดี๋ยวแหม่มขอตัวไปทำผมนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน finish look ค่ะ แหม่มก็ไปใส่ต่างหูมานะคะ แล้วก็ไปทำผมมาม่ามาเนาะ ทำผมมาม่า ทำลอนผมมาม่ามาเนาะ ดูแบบหวานมากเลยเนาะ เป็นกระต่ายขี้อ้อนเหรอ
Taking my sweet time, feels right. Living in the moment, yeah. 'Cause I know where I'm going. I'm taking my sweet time. This time. Sick and tired of seeing people always running in circles, chasing lies that never got 'em past the surface. What happened to our purpose?
And don't believe that settling on what comes easy takes courage. Don't let us tell you that it's not worth it. Don't let them take your purpose. I'm taking my sweet time.
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ แล้วก็ลุคนี้มันเป็นลุคที่แบบแหม่มมองว่ามันน่ารักมากเลยแหละค่ะ อุ๊ยตายแล้วหน้ามา <laughs> ก็คือมันจะเป็นลุคที่เน้นไปที่ตาล่างเนาะ ซึ่งแหม่มก็ไม่ค่อยแต่งแนวนี้สักเท่าไหร่นะ มันน่ารักมากเลยแหละทุกคน อย่าลืมไปลองแต่งเล่นกันนะคะ แล้วก็แท็ก IG มาให้ดูได้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจนนี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ผมก็ไปใส่ต่างหูมานะคะ แล้วก็ไปทำผมมาม่ามาเนาะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยลุคนี้